หวัดดีเจ้า ป้าดาวพามาย่างปลาซาบะเนาะ <coughs> มาเน่อเจ้า ปี้ป้าน้าอาลูกหลาน มาย่างปลาซาบะเนาะ เอาไปตากแดดจ๋นแห้งเลย แห้งจ๋นว่าจะดำ เวลาเฮาไปตากแดดแห้งๆ เจ้า เอามาย่าง เอามากิ๋น มันจะหอม ลองหลายๆ แบบเนาะ ซื้อมาเปิ้นแหล่งโคบ แหล่งโคบ แล้วเปิ้นเอาหมักเกลือหื้อเจ้า เฮาบ่ต้องทำหยังสักอย่างเลย มาเถิงป้าดาวก็แกะออกจากแพ็ค แล้วก็เอาไปตากตี้ไหนตี้ตากเนาะ ตากจ๋นแข็งจ๋นแห้งเลยเนี่ย ย่างปลาซาบะ ปลาซาบะ หน้านี่ปลาซาบะมันจะบ่ใส่น้อย มันก็เป๋นบางร้านเขานะเนาะ ถ้าเป๋นไซส์ใหญ่นะเจ้า ซื้อตั๋วเดียวก็พอละ ตี้ป้าดาวอันอู้เถิงไซส์น้อยไซส์ใหญ่ คือความหนาของป๋าเนาะ เวลาไซส์น้อย ความหนาของป๋าก็บ่หนาอี้เนี่ย มันบาง อู้เถิงว่าป๋าน้อย ตั๋วน้อย ตั๋วใหญ่อี้เนาะ ครั้งนี้ตากป๋าแห้งเลย ป๋านี่นะ ลองผ่อเจ้า ถ้าเฮาตากแห้งๆ นะ หลายๆ แดดนะ มันจะดำ ตังต๊องมันน่ะ ตังในมันน่ะ แต่เวลาเฮาบิดกิ๋นเนื้อมันแต่มันจะดำน่ะ ตังในนะ เวลาเอาไปตากแดดเจ้า ป๋านี่นะ เอามาย่าง มันย่างง่าย แล้วมันก็หอมตวย เอาละ ญี่ปุ่นเดือนนี้ละ เริ่มฮ้อนแล้วเจ้า เอ้ย เดี๋ยวฮ้อนเข้าฮ้อนเข้า ใส่เสื้อผ้าบ่ได้นะเนี่ย อยู่ในบ้านเนี่ย <laughs> เออ แต่แล้วเนาะ ถ้ามันฮ้อนเนาะ เนี่ยเราย่าง เวลาย่างป๋าแห้งๆ ตังในจะค่ำเลย มันก็เฮาตากป๋าแห้งนั่นแหละ ดูน้ำมันมันออกแล้วเจ้า มันเป๋นป๋าแห้งเนาะ กระทะนี่นะ ก็เดี๋ยวเอาป๋าออกแล้วก็ล้างทันทีเลยนะ มันเสียแล้วมันจะเป๋นหยัง เพราะว่ามันบ่ใจ้เอาใจ๊กับกระทะไฟฟ้าแล้ว เอามาตั้งเต๋าแล้วเจ้า ตั้งเต๋าแก๊สมันเป๋นหยัง ก็หอมดี หมุนไปหมุนมาเนาะ กับข้าวป้าดาวนี่น่ะเนาะ ป้าดาวก็บ่กิ๋นข้าวกับเกลือกำแล้วก้าอี้นะ กิ๋นก่าเจ้า ข้าวต้มใส่เกลือ ข้าวหุสวยนี่ละเจ้า <coughs> ตักเข้าใส่หม้อหั้น ล้างหื้อก่อน ล้างเอาเมือกมันออกนะ ต้มใส่เกลืออร่อย โอ้ ก็เดี๋ยวเอากระดาษซับมันซับออกขนาดเลยนะเนี่ย ก็น้ำมันมันเลอะนี่แล้วเนาะ ปลาซาบะนี่นะ เอาย่างอย่างเดียวมันถึงจะอร่อย เอาย่างกับเอาอบซีอิ๊ว ประเทศญี่ปุ่นนี่นะ ถ้าเอาไปทำอย่างอื่นเนี่ยบ่ใค่ลำ เอาไปต้มไปแก๋งก็บ่เปิง มันก็มักใผมักมัน ชอบใผชอบมันนี่แหละเนาะ เปิ้นเอาไปย่างไปปิ้งกั๋น อย่างกับตี้ป้าดาวทำเนี่ยก่ะ แล้วเปิ้นเอาไปอบซีอิ๊ว ออกหวานๆ หน้อยนึ่ง โอ้ อันนั้นป้าดาวบ่มักนั่นน่ะ หันเปิ้นอบขายตี้ร้านเนาะ ป้าดาวบ่ซื้อกิ๋นสักเตื้อ เคยซื้อก่อเจ้า เอามาหื้อป้าป้า หลายปี๋ก่อนละ ซิมดูนิดเดียวมันออกหวานๆ บ่เอาละ โอ้ น้ำมันมันออกขนาดเลย ย่างสุกๆ เอามาใส่ในข้าวปั้นห่อสาหร่ายเจ้าเนี่ย หนุ่ยหื้อมันละเอียด เอาหมอกสักจ้อนนี่ เอาใส่ข้าวปั้น จะไปใส่เยอะ แล้วก็เอาข้าวน้ำมันกิ๊ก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 ห่อกับสาหร่าย กัดกิ๋น กัดกิ๋น ก็ยุ่งยากเนาะ ตักข้าวใส่ถ้วยหั้น ป้าดาวบ่ห่อสักเตื้อ ข้าวปั้นข้าวเปิ้นเนี่ย <laughs> ซื้อกิ๋นเอา ถ้าใค่อยากนะ มันก็ข้าวบ่าดายนี่แล้วแหละ มันก็ข้าวบ่าดาย บ่าดายนี่แล้วอีกอะ ย่างป๋านี่มันจะว่า 10 นาทีจะสุกนะเจ้า ถ้าป้าดาวบ่ปิดโทรศัพท์เนี่ย เมินนะ ย่างป๋าแห้งต้องใจ๋เย็นๆ ถ้าย่างรีบนะเจ้า มันบ่สุกใน ต๋อนตี้ป้าดาวบ่เกยย่าง สมัยก่อนป้าดาวย่างลวก ลวก ลวก บู๊ บ่อร่อย ยิ่งเป๋นป๋าแห้งซ้ำฮ้ายเจ้า ต้องก่อยๆ ย่างเนี่ย ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ย่างป๋าซาบะ ทำกั๋นดูเนาะ ลองเอาไปตากแดดดูเต๊อะเจ้า แล้วเอามาย่างมันจะหอม ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ